น้ำมันแพงครับ อยากติดแก๊สแต่กังวลเรื่องความปลอดภัย ชมข้อมูลต่อไปนี้บางทีอาจจะทำให้ท่านหายกลัวครับ
อุปกรณ์แก๊สที่ได้มาตรฐานสูงสุดนั้นต้องมีระบบความปลอดภัย Active Safety และ Passive Safety นะครับ Active Safety ก็คือระบบการป้องกันก่อนการเกิดเหตุครับ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่สายไฟนั้นเกิดชำรุดขาดหรือว่าลัดวงจร รวมถึงท่อแก๊สนั้นหลุดออกนะครับ ระบบนี้จะทำการตัดแก๊สทันทีเพื่อความปลอดภัยครับ Passive Safety ก็คือระบบการป้องกันขณะที่เกิดอุบัติเหตุครับ ยกตัวอย่างเช่น การเกิดรถชนนะครับถ้าหากว่าระบบนั้นเกิดท่อแก๊สแตกหักหรือว่าฉีกขาดนะครับ ระบบจะทำการตัดแก๊สทันที เพื่อป้องกันการเกิดเพลิงไหม้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ส่วนในคราวหน้าครับเราจะมาติดตามการสาธิตระบบความปลอดภัยนี้กันดูนะครับ
สนับสนุนโดย Energy Reform